การที่เราอะค่ะต่อสู้หรือลงมือทำอย่างสุดพลังหรือว่า ตากตำลำบากหรือว่าต้องลุยโคตรหนักๆต้องต้องเหนื่อยๆต้องแบบคือกูยุ่งวุ่นวายหัวฟูอ่ะคือกูไม่มีเวลาเลยคือแบบกูต้องทำงานเยอะๆเสาร์อาทิตย์ไม่มีกูโอตลอดหรือว่าเฮ้ยกูต้องทำงานพิเศษหรือต้องทำงานเพิ่มเวลาต่างๆเหล่านี้ครูทำมาแล้วนะคะหลายๆคนก็ทำมาแล้วแล้ววันนี้ลองถามตัวเองนะคะว่าเราประสบความสำเร็จจริงกันหรือยังนะคะครูอยากจะบอกว่าครูคนหนึ่งที่กล้าพูดกับใครหลายๆคนกล้าพูดกับพ่อแม่กล้าพูดกับญาติพี่น้องกล้าพูดกับเพื่อนฝูงกล้าพูดกับกัลยาณมิตรว่าครูเจอความลับของจักรวาลนี้แต่ใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อครูไม่ได้สนใจเพราะเงินในกระเป๋าเขากับเงินในกระเป๋าครูคนละกระเป๋ากันแต่สิ่งที่ครูค่ะอยากบอกพวกเราทุกคนในฐานะพี่น้องจริงๆไม่มีอะไรแอบแฝงใดๆทั้งสิ้นนะคะในฐานะพี่น้องจริงๆ ความลับของจักรวาลถ้าเมื่อไหร่อะค่ะเราทำอะไรจริงจังมากๆ